นี่ที่เราพัก นอนคืนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปต่อพรุ่งนี้ นี่อยู่เขตชายแดนของ เยอรมัน ออสเตรีย อุสตรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็คลิปนี้พี่สา ไปเที่ยวประเทศโครอาเซียนนี่ก็เป็นที่พักระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปประเทศโครอาเซียน ก็พักหนึ่งคืนเราก็จะได้ไปต่อค่ะ นี่ก็คือไม่ได้ไปหาเห็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ดูกัน ไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ ก็ทำบ้านแบบนี้ให้คนเช่าที่เมืองไทยนี่ก็ดีเหมือนกันนะโฮมสเตย์ นะก็ เป็นที่กระทัดรัดน่ารักดีมีปิ้งย่างให้พร้อมนะคะพี่ๆน้องๆเนี่ยโอ้ดีมากกระทัดรัดเฉพาะสองคน สบายๆท่ามกลางของธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ กว้างขวาง มากเลย มีที่พักกว้าง อยู่ในแหล่งธรรมชาติ พอดีเรามาถึงที่พักมืดไป ประมาณ6 โมงเย็นมันก็จะมืดๆหน่อยก็ มองได้เห็นได้แค่นี้ครับเพื่อนๆ อยู่ใกล้ ที่เรา พักรถนะคะ